แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ หัวข้อ topic วันนี้ เล่นสล็อตบาคาร่าเล่นแตกแต่โดนล็อกบัญชี ถอนเงินไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หลายคนนะครับเข้ามาเล่นสล็อตบาคาร่าเล่นการพนัน เพราะหวังเงินก้อนโต และวินาทีที่แจ็คพอตแตกนะครับ หรือไพ่เข้ามือโอ้โหเราจะเป็นเศรษฐีกันแล้วเว้ยนะครับ จนยอดพุ่งหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ความดีใจ นั้นก็อยู่ได้ไม่นานนะ เพราะอะไรรู้ไหมนะครับ ประโยคที่บัญชีของเรามันขึ้นมาขึ้น error ขึ้น alert แจ้งเตือนขึ้นมา ประโยชน์สุขะ10จากแอดมินก็คือบัญชีของท่านมีปัญหา เราตรวจพบการทำรายการที่ไม่ถูกต้องนะครับ หรือร้ายแรงถึงขั้นนะครับ โดนล็อก user เข้าใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินไปนะครับ ก็แก้ไม่ได้สรุปสุดท้ายไอ้เงินต้นที่เราลงไปกับรายได้นะครับ ที่ขึ้นมาดังหน้าจอว่าเรา เล่นได้กี่หมื่นกี่แสนนะครับ ก็หายไปกับตา นี่คือ ประสบการณ์ตรงจริงจากหลาย ๆ คนที่เจอมานะครับ ถามว่าทำไมเว็บถึงทำแบบนั้นล่ะนะครับ เอามาดูกัน กฎที่เว็บเป็นคนเขียนคือกฎที่เขาไม่เคยแพ้ แน่นอนว่าเว็บส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเว็บเอเย่นเนี่ย ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแจกเงินคุณฟรีๆนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเล่นแล้วได้กำไรเกินเพดานที่เขาตั้งไว้ ระบบก็จะเริ่มจับตาดูคุณทันที แล้วมักจะหาข้ออ้างสารพัดนะครับ ที่จะบล็อกคุณที่จะยุติ user คุณนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของระบบทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเขา ท่านทำผิดกฎกติกาอย่างเงี้ยนะครับ หรือท่านแทงสวนสวนอย่างเงี้ย หรือท่านใช้โปรแกรมช่วยเล่นทั้งที่แบบ เราเล่นแบบปกติ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ หรือต้องทำ turn เพิ่มอีก 10 เท่าถึงจะถอนได้เห็นไหมมันเริ่มอาศัยช่องต่างๆในการให้คุณเล่นเดิมพันเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้คุณเสียนั่นเองนะครับ เป้าหมายเพื่อยื้อเวลาและให้คุณรู้สึกหงุดหงิดนะครับ กลับไปเล่นต่อจนสุดท้ายเสียหมด นะครับ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินไงนะ มันจะอยากจ่ายทำไมอะนะครับ มันเป็นเจ้าของมันจะทำอะไรก็ได้ เทคนิคการล็อก user นะครับ ฝันร้ายของนักเล่นนะครับ เมื่อคุณกดถอนเงินก้อนใหญ่ ระบบจะค้างขึ้นว่ารอตรวจสอบ หลังจากนั้นก็เข้าระบบไม่ได้เลยนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นว่ารหัสผ่านผิดบัญชีถูกระงับ พอติดต่อแอดมินก็อ้างสารพัดนะครับ ว่าคุณทำรายการที่ผิดปกตินะครับ ก็เลยไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ หรือถูกล็อกถาวรนะครับ จะติดต่อแอดมินยังไงอะมาติดต่อไม่ได้อยู่แล้ว เงียบหาย อ้างไปสารพัดนะครับนี่คือความเจ็บปวดนะเงินในจอคือตัวเลขสมมุติทั้งนั้นแหละนะตราบใดที่เขายังไม่อนุมัติโอนเงินเข้าบัญชีคุณมันก็ไม่ใช่เงินของคุณมันคือเงินของเว็บนั่นเองนะครับเพราะธุรกิจนี้มันผิดกฎหมายตั้งแต่คุณล็อกอินเข้าไปแล้วอ่ะแบบคุณจะไปทำไงได้อ่ะคุณจะไปแจ้งความไหมล่ะเขาจะรับแจ้งความไหมคุณทำผิดกฎหมายไปเล่นเว็บพนัน ใช่ไหมมันไม่ได้ ตารางความต่างนะครับเว็บจ่ายเว็บโกงได้แต่นะครับมาดูสถานการณ์กัน เว็บที่ยังจ่ายอยู่เพื่อล่อเหยื่อนะครับยอดเงินจะได้น้อยๆนะครับหลักร้อยหลักพันนะส่วนเว็บที่จะล็อกบัญชีปิดบัญชีคุณนะมันจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับหลักหมื่นหลักแสนนะหูเงินก้อนใหญ่โบนัสแตกนะครับ แล้วมันก็ล็อกบัญชีคุณไม่ให้คุณถอน การถอนนะครับถ้าเว็บมันยังจ่ายเพื่อล่อเหยื่อคุณเนี่ยมันจะให้ถอนนะครั้งละน้อยๆนะครับ ส่วนไอ้เว็บที่มันล็อกบัญชีเลยคือมันจะให้รอนานนะไม่อนุมัติสักทีตรวจจุกจิกตรวจนู่นตรวจนี่ให้รอ2อาทิตย์บ้าง3อาทิตย์บ้างโอ้โหนะครับ พฤติกรรมล่ะนะครับไอ้เว็บที่ยังจ่ายอยู่เพื่อล่อเหยื่อเนี่ยมันจะกระตุ้นให้คุณเล่นต่อเล่นโปรนะครับแจกโปรโมชั่นส่วนไอ้เว็บที่มันล็อกบัญชีมันก็จะหายหัวนะแอดมินไม่ตอบแอดมินเงียบนะครับแล้วก็บอกว่า กำลังรอดำเนินการกำลังรอดำเนินการนะครับ เจ็บปวดสุดคือแจ้งความไม่ได้นี่แหละ นี่คือเหตุผลที่เว็บพนันมันกล้าโกงคุณไงเพราะอะไรรู้ไหมมันผิดตั้งแต่มันเปิดเว็บพนันแล้วนะครับมันจะไปกลัวอะไรอ่ะก็แค่โกงคุณนะครับและไอ้เว็บพวกเนี้ยนะไอ้เจ้ามืออ่ะนะเป็นคนต่างประเทศทั้งนั้นแหละนะครับแล้วก็เว็บมันก็อยู่ต่างประเทศทั้งนั้นแหละนะครับมันเอามาให้คุณเล่นนะมันยิงมายัง เว็บไทยนะครับเพื่อให้คุณเล่นไอ้เว็บพวกนั้นมันลูกข่ายเอเย่นนะโดนปิดไปมันก็เปิดใหม่ปิด1เว็บมันก็เปิด100เว็บนะปิด100เว็บมันก็เปิด1,000เว็บนะครับไอ้พวกเนี้ย นะมันรวยมันเปิดได้หมดแหละนะครับเพราะนั้นเจ็บสุดคือแจ้งความไม่ได้นะคุณจะไปแจ้งโรงพักบอกว่าแจ้งความครับผมเล่นบาคาร่าชนะแล้วเว็บไม่จ่ายนะครับเขาจะรับแจ้งไหมล่ะ เขาไม่รับแจ้งหรอกนะเพราะมันเป็นธุรกิจมืดนะครับออกแบบมาให้เจ้ามือชนะนะครับมันโกงซึ่งหน้าคุณอยู่แล้วล่ะนะครับนี่แหละคือเหตุผลที่มันไม่จ่ายคุณนะครับเพราะว่าต่อให้มันไม่จ่ายคุณคุณทำอะไรมันได้ไหมทำไม่ได้คุณจะเดินทางไปที่ไหนอ่ะนะเว็บมันตั้งที่ไหน เมืองนอกนะครับแล้วก็บางเว็บไม่มีที่อยู่ด้วยนะไม่มีเว็บพนันที่ไหนมันเขียนใต้ข้างล่างบอกว่าเว็บดำเนินการที่ตึกนี้ตึกนี้ไม่ใช่หรอกไม่มีหรอกติดต่อไม่ได้หรอกพวกนี้ออนไลน์ทั้งนั้นแหละมันบล็อกคุณก็จบแล้วเพราะนั้นอย่าไปเล่นมันนะครับดีที่สุด บทสรุปนะครับ เงินที่ถอนไม่ได้คือเงินที่ไม่มีอยู่จริง เพราะนั้นชัยชนะที่แท้จริงนะครับ ก็คือการหยุดเล่นแล้วก็เลิกนะครับ ไม่ต้องไปเล่นกับมันนะตราบใดที่เงินมันไม่เข้าบัญชีคุณมันคือเงินของเว็บทั้งนั้นแหละ เพราะนั้นมันไม่ยอมให้คุณเอาเงินของมันไปหรอกนะครับ มันพยายามหาทางหลอกลวงคุณทุกวินาที ทุกวินาที ทุกวิถีทาง เพื่อที่จะเอาเงินคุณไปให้หมดนะครับ ไม่เหลือแม้กระทั่งบาทเดียวจำไว้เลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ